คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาชัตดาวน์ข้าราชการ
เป็นเดือนแล้วนะ <chuckles>
ใช่ ก็คือหมายความว่าเขาปลดตำแหน่งข้าราชการไปหลายคน
อ่ะครับ
อาจจะเพราะว่าไม่มีงบประมาณที่จะจ่ายหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้
ครับ
อันนี้พี่ไม่รู้สาเหตุ
อืม
แต่สิ่งที่พี่รู้ก็คือผลลัพธ์ คือเวลานี้เขามีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอกับการทำงานบริการด้านต่างๆ
อืม
ทีนี้สำหรับพี่ที่ได้รับผลกระทบ ก็คือเรื่องการเดินทาง
ครับ
วันนี้มีการแคนเซิลเที่ยวบินไปทั้งหมดพันกว่าเที่ยวบิน
โอ้โห
จริง เพราะเขาไม่มีคนเพียงพอในการจะรองรับ
ฮะ
เที่ยวบิน ทำให้สายการบินหลายสายการบินนั้น เลือกที่จะบินเฉพาะเมืองใหญ่ๆ
อืม
เมืองเล็กๆนี่เลิกไปเลย แต่เมืองใหญ่ก็ได้รับผลกระทบไม่น้อย
ครับ
ที่สนามบินเนี่ย หันไปดูจอ มีคำอยู่สองคำเต็มหน้าจอเลย
<chuckles>
คือคำว่า delay
ดีเลยมาช้า
กับคำว่า cancel
เลิกไปเลย <chuckles>
คำว่า delay ก็หมายความว่าไม่สามารถออกตรงเวลาได้
อ่าครับ
เพราะว่า traffic jam ที่สนามบิน
อืม
การจะจัดการจราจรให้เครื่องบินลงเวลานั้นเวลานี้ ไม่อาจจะทำได้
ครับ
ขณะเดียวกัน การที่เครื่องบินจากเมืองกอไก่บินไปขอไข่และจากขอไข่ต้องบินไปคอควาย จำเป็นต้องยกเลิก
อ่าครับ
เพราะเครื่องบินจากเมืองกอไก่เข้าสู่เมืองขอไข่มาช้า
อืม
งั้นเครื่องบินลำนี้ลำเดียวกันนี้ ที่ต้องออกจากเมืองขอไข่ไปคอควาย ก็มาไม่ทัน
อืมครับ
สุดท้ายก็เลยต้องดีเลย์หรือยกเลิกไปเลย
อ่า
อันนี้คือการชัตดาวน์ข้าราชการ
อืม
แต่ของเราเนี่ย ตอนนี้ประชาชนกำลังเรียกร้อง ให้ชัตดาวน์นักการเมือง
<chuckles>
เอาต้อง แล้วเปลี่ยนแปลงการปกครองมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
จนป่านนี้
จะร้อยปีอยู่แล้ว <chuckles>
เออ ต้องได้เห็นผลการเลือกตั้งครั้งใด
อืม
ที่เมื่อเราเห็นผลแล้วเราปลื้มอกปลื้มใจว่าโอ้ย ประชาชนผู้มีสิทธิ์ในการออกคะแนนเสียงเลือกตั้งของไทยแล้วนี่ ฉลาด
อืมมีคุณภาพ
มีวิจารณญาณ มีวุฒิภาวะ
ครับ
ในการที่จะตัดสินใจว่าจะลงคะแนนให้ใคร ถามว่าการเลือกตั้งแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นเราสามารถวิเคราะห์ได้ผลอย่างนี้ไหม
อืม
หรือเราตั้งคำถามว่า เฮ้ย พรรคนี้โกงไม่ใช่เหรอ
อืม
มีคดีที่ตัดสินไปแล้วตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้วทำไมคนยังเลือกเขาเยอะขนาดนี้ล่ะ
อืม
พี่ว่าคำถามแบบนี้ มันมีมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็มีอีก แฟนดอมของเขาบอกว่า โกงหรือไม่โกงไม่รู้
<chuckles>
โดนกลั่นแกล้งโดนยัดเยียดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
แต่ยังไงก็จะเลือก
อืม
โกงไม่เป็นไร ถ้าประชาชนมีใช้มีกิน
อืม
เขายังคิดกันอยู่อย่างนี้เลย
ครับ
ส่วนคนที่บอกว่าถ้าตราบใดคนมีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ยังคงยกโทษให้คนโกง
อืม
แล้วยินดีจะเลือกคนโกงต่อ มันก็น่าจะต้องชัตดาวน์การเมืองได้แล้วมั้ง